นะครับท่านผู้ชี้แจงนะครับท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขอชี้แจงนะครับเชิญท่านเอมอรครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภา ที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวเอมอรเสียงใหญ่อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะคะที่ได้กรุณาอภิปรายทั้งสนับสนุนให้ข้อสังเกตหรือว่าให้ข้อเสนอแนะต่างๆเพิ่มเติมนะคะก่อนอื่นดิฉันจะขอตอบเป็นบางประเด็นนะคะไม่ได้ทุกประเด็น ในประเด็นแรกว่าทำไมพรบฉบับนี้ไม่แก้ชื่อนะคะต้องบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ค่ะถึงจะออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 นะคะปัจจุบันก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่นะคะแล้วก็ ในทางปฏิบัติก็ไม่ได้เกิดปัญหามากนักนะคะใน ที่จำเป็นจะต้องมาแก้วันนี้ก็คือเนื่องจากว่าเป็นการเพิ่มเติม ในการคุ้มครองเยียวยาให้มากยิ่งขึ้นค่ะเช่นการช่วยเหลือผู้เสียหายทั้งผู้ต้องหาและจำเลยในชั้นสอบสวนนี้เป็นการเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็มีการขยายอายุความจาก1ปีเป็น2ปีอันนี้ก็คือจึงไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะในกรณีประเด็นเรื่องทายาทมีการกล่าวว่าทำไมไม่ใช้กฎหมายมรดกนะคะต้องบอกว่าในตัวพรบฉบับนี้นะคะมีการออกระเบียบมาเป็นการเฉพาะในเรื่องทายาท แต่ก็อิงกฎหมายมรดกเหมือนกันแต่มีการเพิ่มเติมการจัดลำดับชั้นของทายาทไว้ทั้งหมด4ชั้นนะคะคือชั้นแรกก็คือเป็นผู้สืบสันดานชั้นที่2ก็เป็นผู้บุพการีชั้นที่3ก็คือคู่สมรสและชั้นที่4นี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากกฎหมายมรดกก็คือเป็นบุคคลใดๆนะคะที่อุปการะผู้เสียหายผู้ต้องหาหรือจำเลยแล้วก็ได้รับผลกระทบจริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่มีข้อนี้เกิดขึ้นนะคะในกรณียกตัวอย่างนะคะกรณีกราดยิงเด็กที่หนองบัวลำพูนะคะมีน้องคนหนึ่งเป็นเด็กนะคะพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันแล้วก็ทิ้งเด็กไว้กับยายตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่เกิดเหตุนะคะถ้าไม่มีการออกเพิ่มเติมในข้อ4นี้ยายที่ดูแลเนี่ยจะไม่ได้รับ เงินชดเชยเลยนะคะเพราะว่าในถึงความเป็นจริงพ่อแม่ก็กลับมารับเงินและก็มีการต้องบอกว่ามีการตบตีกันเกิดขึ้นเราก็ต้องใช้การกฎหมายไกล่เกลี่ยฉบับหนึ่งเข้าไปไกล่เกลี่ยแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ อีกประเด็นหนึ่งในกรณีการแจ้งสิทธิ์ต้องบอกว่ามีหลายๆท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายถึงเกี่ยวกับการแจ้งสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการยื่นทั้งในส่วนของผู้เสียหายหรือว่าจำเลยในคดีอาญานะคะต้องบอกว่าประเด็นนี้เราก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 แล้วก็พบปัญหาเกิดขึ้นเราเลยมีการแก้ไขเพิ่มเติมในปีพ.ศ. 2559 มาเพิ่มเติมในมาตรา 6 อนุ 1 นะคะว่าให้พนักงานสอบสวนในกรณีที่เป็นผู้เสียหายให้พนักงานสอบสวน แจ้งสิทธิ์ให้กับ ผู้เสียหายหรือว่าทายาทเลยนะคะแล้วก็ในกรณีที่เป็นจำเลยเนี่ยก็คือให้ผู้ที่ทำหน้าที่ปล่อยตัวไม่ว่าจะเป็นราชทัณฑ์หรือว่าทางเลขาของศาลเนี่ยทำหน้าที่แจ้งสิทธิ์ให้กับจำเลยเลยนะคะอันนี้ประเด็นที่1และอีกประเด็นหนึ่งก็คือในกรณีที่มีการเกิดเหตุเนี่ยในส่วนของกระทรวงยุติธรรมอะค่ะเราจะมี Justice Care ซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมและกรมคุ้มครองสิทธิ์นะคะไปแจ้งสิทธิ์ให้กับผู้เสียหาย ในที่เกิดเหตุเลยแล้วก็พร้อมกับรับสิทธิ์มาเลยนะคะแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ยังจะมีบางเคสที่หลุดไปนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นในปี 2566 นะคะจะมีจำเลยเนี่ยหลุดไป 37 ราย ปี 2567 เนี่ยจำเลยหลุดไป 47 รายแล้วก็ในกรณีของผู้เสียหายนะคะในปี 2566 เนี่ยหลุดไป 327 รายจาก 13,272 รายนะคะในปี 2567 เนี่ยหลุดไป 513 รายจากคนที่มายื่นทั้งหมด 14,231 รายถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือจะมีผู้เสียหายและจำเลยเนี่ยค่ะที่ ไม่ได้มาใช้สิทธิ์หรือว่า ไม่ทราบสิทธิ์เนี่ยประมาณ 3% เราจึงมีการแก้ไข อายุความอันนี้เกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้จาก1ปีเป็น2ปีและนอกจากนี้เราได้มีการในเชิงบริหารนะคะเราก็มีการเชื่อมโยงระบบข้อมูล กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อจะตรวจสอบว่าในส่วนของ ผู้เสียหายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเกิดขึ้นกี่รายแล้วก็มาใช้สิทธิ์กับเรากี่รายนะคะในส่วนของผู้เสียหายแล้วก็ในส่วนของจำเลยเราก็มีการตรวจทานกับกรมราชทัณฑ์ตลอดเวลานะคะว่าท่านปล่อยไปในกรณียกฟ้องนะกี่รายแล้วก็มีไม่ได้แจ้งสิทธิ์กี่รายแล้วเราก็ทำหน้าที่เหมือนเพิ่มเติมนอกจาก ต้องบอกว่าเราทำความเข้าใจกับกรมราชทัณฑ์ ทั้งทางการและไม่เป็นทางการนอกจากนั้นเรายังมีถ้าเราตรวจสอบพบว่าไม่มีการแจ้งสิทธิ์เราก็จะไปแจ้งเพิ่มเติมให้นะคะในส่วนของประเด็นเกี่ยวกับเรื่องกรณีมีบางท่านเสนอว่าทำไมกรณีเอกชนฟ้องเอกชน ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์จึงไม่ได้เยียวยาหรือว่าในกรณีที่ ผู้เสียหายเนี่ยบางคนค่าความเสียหายเนี่ยเกิดมากกว่าที่เราจ่ายค่าเยียวยาไปต้องบอกว่าในหลักการ กรณีผู้เสียหายนะคะ ในหลักการคือทุกคนต้องได้รับการปกป้องดูแลชีวิตและร่างกายไม่ว่าที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยรัฐจะต้องทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองถ้าไม่สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองชีวิตและร่างกายของคนทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยได้รัฐก็ต้องจ่ายหน้าที่มีหน้าที่ที่จะจ่ายเยียวยาเบื้องต้นในการที่จะให้เขามีช่วงที่ครอบครัวของเขาประสบ กับปัญหานะคะ อันนี้ก็เราก็เลยจะจ่ายเยียวยาในเบื้องต้นบางครั้งอาจจะไม่เท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยข้อจำกัดในหลายอย่างนะคะอาจจะได้ทางด้านงบประมาณด้วยนะคะแล้วในกรณีหลักการของจำเลยเนี่ยจำเลยที่เราไม่จ่ายในกรณีเอกชนฟ้องเอกชนเพราะว่าในหลักการเนี่ย ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดตอนในภายที่หลังแล้วเนี่ยศาลยกฟ้องว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดเนี่ย เกิดจากความผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางยังถึงปลายทางเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นรัฐก็ต้องทำหน้าที่ไปเยียวยาเพื่อให้เขากลับมาอยู่ในสังคมได้เหมือนกับตอนที่เขายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นหลักการมันคือเยียวยา ความผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเอกชนฟ้องเอกชนจึงไม่ได้มีการเยียวยาเกิดขึ้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆนะคะส่วนในรายละเอียดข้อเสนอแนะต่างๆก็จะนำไป เพิ่มเติมในชั้นกรรมาธิการต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ